ป๊าป๊าต้นไม้ อะไร ป๊าป๊าต้นไม้ ป๊าต้นไม้ไหม กับ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ไอ้ฉันไม่กล้า ไปค่ะ ไปค่ะ หัว หัว
ไหนหัว โอ๊ย โนโน ไม่เอาลูก เลอะหมดแล้ว ไม่ทำลูก อย่าเอาดินใส่หัว อาคิระนับเลขให้แม่ฟังหน่อย หนึ่ง เดี๋ยวนับเลขให้แม่ฟังก่อน
ป๊าป๊าต้นไม้
เอ้า ป๊าป๊าต้นไม้มาแล้วเหรอ ป๊าไปรดน้ำต้นไม้มาแล้วเหรอ